พิมพ์มาดาแชร์ประสบการณ์ตรงผ่าตัดมดลูกรังไข่หลังพบเนื้องอกจำนวนมาก เป็นสาวแกร่งและสตรองอีกคนค่ะสำหรับสาวพิมพิมพ์มาดาหรือพิมซาซาหลังจากก่อนหน้านี้เคยต่อสู้กับมะเร็งรังไข่จนรักษาตัวหายดีและกลับมาใช้ชีวิตทำงานได้ปกติเหมือนได้ชีวิตใหม่ แต่ล่าสุดเจ้าตัวต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่อีกครั้ง หลังตรวจพบว่ามีก้อนเนื้องอกจำนวนมากในมดลูก โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปและแชร์ประสบการณ์ตรงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า วันนี้พิมพ์มาแชร์ประสบการณ์การผ่าตัดมดลูกรังไข่ค่ะ ค่อนข้างกังวลมากกับการตัดสินใจครั้งนี้ แต่เมื่อคุณหมอบอกว่ารักษาความปลอดภัยของชีวิตไว้ก่อน เราก็ต้องทำนะคะ อย่าคิดว่าเรื่องประจำเดือนมาน้อยมามากเป็นเรื่องปกติ เพราะมันเป็นสัญญาณที่ใกล้ตัวสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากๆนะคะ ใครที่กำลังกังวลแต่ก็ลังเลที่จะพบแพทย์ พิมพ์แนะนำให้พบแพทย์ทันทีค่ะ เจอเร็วรักษาได้ ตอนนี้พิมพ์ก็กำลังจะออกจากโรงพยาบาล เพื่อกลับไปรักษาแผลที่บ้าน และก็จะได้มีแรงกลับมาทำงาน กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ หวังว่าคลิปสั้นๆ จะช่วยสะกิดหรือเตือนสาวๆ ที่มีปัญหาคล้ายๆกัน ให้ไปพบคุณหมอนะคะ เดี๋ยวจะลองทำคลิปอีกถ้าทำได้ #ชีวิตที่ดีคือการมีสุขภาพที่ดีค่ะ ปลอ DM มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าได้เห็นจะเข้าไปตอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับ ที่ส่งให้พิมพิมพ์มาดากลับมาแข็งแรงในเร็ววัน